บ้านเขาเจ้าตามริมฝั่งมีแต่หลังงามๆ เด้อพี่น้อง ให้มาเบิ่งอย่างบ้านหลังนี้งาม
สวัสดีเด้อพี่น้อง อันนี้อันช่องอันพี่ดาด้าแชนแนลเด้อพี่น้อง อันนั้นเพิ่นหากะเปิดช่องใหม่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้กะคลิป
บ้านเมืองเขาเจ้างามๆ ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง มื้อนี้อากาศก็สิส่ำบ้านเฮา ตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมงแลงแล้ว ตอนนี้ที่เบิ่งเนี่ย 6 โมงแลงของฟินแลนด์ตอนนี้
6 โมงแลงได้นี่พี่น้อง แดดว่ามันเที่ยงบ้านเฮาโลดพี่น้อง
เบิ่งบ้านมีแต่หลังงามๆ ประเทศเขาเจ้าน่ะ ที่เขาเจ้าสิมักอยู่ตามริมน้ำริมฝั่งแบบนี้ บ้านเขาเจ้า
ประมาณที่บ่ได้ยินเสียงจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ติดไมค์
Entinen leirike.
คุณน่ะพี่น้อง บ้านอยู่นำริมแม่น้ำ บ้านพักตากอากาศฝรั่งพี่น้อง โอ้ย งามหลายพี่น้อง ฟินแลนด์ อันนี้การอันช่องอันเพิ่นเปิดใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นหาก็อยากเปิด เพิ่นอยากเฮ็ดยูทูบให้พี่น้องเบิ่ง จักหน่อยนี่มากัน อันนั้นหมากบลูเบอร์รี่เนาะพี่น้อง พี่น้อง หมากดำออก เพิ่นก็สิไปเก็บหมากดำให้พี่น้องเบิ่ง จักหน่อยหมากหินลาออก หมากเหลืองๆ น่ะ ที่มันแพงๆ น่ะ เพิ่นก็สิไปเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง งามหลายพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีให้ บ่ฮ้อนบ่หนาว พอดีพอดี 28 องศา 30 องศา อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้
Luultavasti. Siellä on aivan varma, siellä on pari kolme mökkiä vissiin.
งามหลายพี่น้องเอ้ย
Täällä Moinalahden perällä,
อันพี่น้องอยู่ทางไทยกะนั่น ดูแลสุขภาพเจ้าของนั่นดีๆ เด้อจ้า นั่นโควิดนั่น โอ้ย คันแม่นนั่นเพิ่นเอาบ่อยู่กะ คันแม่นนั่นทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาบ่อยู่ได้ เฮากะดูแลเจ้าของเอาเนาะพี่น้องเนาะ ล้างมือบ่อยๆ คือเพิ่นว่าล่ะ หน้ากากอนามัยเด้อพี่น้อง อย่าปะ เจลล้างมือ เว้นระยะห่างเด้อพี่น้อง คันแม่นเพิ่นอันดูแลเฮาบ่ได้ เฮาก็ดูแลตัวเองไปล่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เบิ่งกันแยงกัน ดูแลเจ้าของ รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย
อยากให้เพิ่นเบิ่งบ้านตามริมฝั่ง บ้านหลายบ้านหลาย
บ้านพักตากอากาศฝรั่งพี่น้อง งามหลายพี่น้อง คลิปแรกนี่ก็คลิปเรียกน้ำย่อยช่องพี่ดาด้าฟินแลนด์เลยพี่น้อง อย่าลืมมันนั่น กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หากะเปิดใหม่มื้อแรกเด้อนี่พี่น้อง อยากอัดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มันก็สิมีคลิปหาโป่งหาปลา เฮ็ดปลาแดดเดียวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ฟินแลนด์ งามหลายพี่น้อง อยู่ไทยเฮากัน ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้อง กันแต่แม่นผู้ใหญ่เพิ่นดูแลไทเฮาบ่ไหว ไทเฮาก็ดูแลเจ้าของเอาเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปแรกเอาสั้นๆ ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง พี่ดาดาฟินแลนด์พี่น้อง เพิ่นน่ะก็เริ่มเฮ็ดคลิป เพิ่นอยากเฮ็ดคลิปหาปลา คลิปหาเก็บหมากไม้ คลิป คันผู้ใดอยากมาฟินแลนด์ มีช่องทางจั่งใดหยังก็มาปรึกษาเพิ่นพี่น้อง อันนั้นมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันคลิปแรกมันจักได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงเด้ เพราะว่าเสียงเรือแหมพี่น้อง อันหวัดดีเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า เอาเจ้าของคลิปเพิ่นสวัสดีนะ สวัสดีพี่น้องเพิ่นนะ เจ้าของคลิปเพิ่นพี่ดาดาฟินแลนด์ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง